มาดามแท้ไม่จำเป็นต้องทำงาน อ๋อจ้ะ <laughs> มียายหนึ่งนะคะ มีมาดาม มาดามหรือว่ามาดามไม่รู้กันนางมาคอมเมนต์นะคะนางบ่พอใจในคลิปที่พี่ลินลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่านางบ่ทำงานนะคะ เพราะว่านางบอกว่านางเป็นมาดามร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่จำเป็นต้องทำงาน อยู่สวยๆให้สามีเลี้ยงตื่นขึ้นมามีเงินวางอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็ออกไปช้อปปิ้งนะจ๊ะแต่ว่าเบิ่งสภาพนางแล้วนางบอกว่านางเป็นมาดาม มาดามแท้ไม่จำเป็นต้องทำงาน มาดามสายมูด้วยนะคะได้กินเงินจากรัฐบาล นางบอกว่ามีเงินรัฐบาลกินนะคะอยู่เมืองไทยก็มีสมบัตินั่นร้อยเปอร์เซ็นต์มาดามต้องไปนอนกินเงินรัฐบาลแล้วก็มีสมบัติอยู่เมืองไทย <laughs> ก็เลยสิมาตอบนางนะคะนะผู้ใดเห็นด้วยกับพี่ลินเนี่ยว่ามาดามแท้ไม่จำเป็นต้องทำงาน อันนี้พี่ลินขออนุญาตนะขออนุญาตแย้งนะพี่ลินบ่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าเท่าที่เห็นคนที่เขารวยจริงๆนะคะคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมาดามร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆพี่กับพี่ลินก็บอกเข้าใจนะคำว่ามาดามเนี่ยจะมาไล่จะมาเป็นอย่างคือต้องใส่เรียกคนที่เป็นเมียฝรั่งอย่างแนวนี้นะคะที่จริงความหมายของมาดามเนี่ยมันมันบ่ได้เป็นจังซั่นแต่ว่ากับว่าได้อิหยังก็แล้วแต่นะคะพี่ลินขอใส่คำนี้ไปเลยก็แล้วกันนะพี่ลินบ่เข้าใจว่าอ่าเท่าที่พี่ลินเห็นนะคนที่เขามีเงินนะคะคนที่เขารวยอีหลีส่วนมากเท่าที่พี่ลินเห็นนะคนยิ่งรวยยิ่งทำงานอ่ะส่วนมากเท่าที่พี่ลินเห็นสังเกตคนรวยๆยังอ่ายังคนที่มีแฟนต่างชาติระดับแถวหน้าของเมืองไทยไผก็แล้วแต่ไปสังเกตอ่าอย่างคุณแอนอ่าอย่างคุณแอนอย่างไผก็แล้วแต่ที่เขามีสามีแบบเศรษฐีอีหลีเป็นรวยๆร่ำรวยอีหลีเขาก็ทำงาน เขาก็มีกิจการอ่าส่วนตัวเขาก็คือทำงานเป็น working woman ทั่วๆไปนะทุกคนทำงานนะคะทั้งที่เขาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดก็ได้เพราะว่าสามีเขาเป็นพวกนักธุรกิจพันหลงพันล้านเนาะอันอันนี้คือเฮาเว้าถึงเป็นระดับแถวหน้านะของเมืองไทยที่เขามีสามีต่างชาติคือรวยอีหลีนะคะส่วนมากที่พี่เรียนเห็นคือ เขาก็เฮ็ดงาน เขาก็เฮ็ดงานไปเขามีกิจการส่วนตัวเขาทำธุรกิจทำหยังไปทุกคนจะทำงานนะคะ แต่ว่านางอันนี้นะคะที่มาคอมเมนต์น่ะนะนางบอกว่านางเป็นมาดามสายมู มาดามสายมูนะคะนางอยู่ Japan พร้อมกับบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังนางคือเรียกเจ้าของว่ามาดามทั้งที่ Japan นะคะญี่ปุ่นมันบ่แม่นฝรั่ง ญี่ปุ่นคือไม่ใช่ฝรั่ง ญี่ปุ่นก็คือเอเชียนะคะคำว่ามาดามมันเป็นคำภาษาอังกฤษมากกว่าแต่ว่ากันนี่ก็คือเขาก็ใส่ๆกันทั่วไปแหละคำว่ามาดามเรียกไผก็ได้แล้วแต่นะคะบ่ได้ว่ากันอ่าพี่เล่นเบิ่งสภาพนางแล้วนะคะนางบอกนางกินเงินจากรัฐบาล ได้เงินจากรัฐบาลญี่ปุ่น แล้วก็นางมีสมบัติอยู่อ่าเมืองไทยนะคะเป็นอย่างนางคือมั่นใจในตัวเองนางเป็นอย่างนั้นคือสถาปนาตัวเองว่าเป็นมาดามร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งที่เบิ่งสภาพแล้วนะคะพี่ลินอันนี้พี่ลินบ่ได้ดูถูกไผบ่ได้ว่าไผแต่ว่าเท่าที่เบิ่งจากคำพูดคำจาของนางนะคะทัศนคติการคอมเมนต์นะคะแล้วก็เบิ่งสภาพของนางเช็คโปรไฟล์ของนางแล้ว แบบนั้นเขาไม่เรียกว่ามาดาม นะคะอันนี้ขอย้ำเลยอ่าในในในสายตาของพี่ลินในความคิดของพี่ลินพี่ลินว่าผู้หญิงผู้หญิงคนนี้คุณไม่สมควรที่จะใช้คำว่ามาดามอย่างนางนั่นบอกนะพี่ลินขอใส่คำว่าคางคกขึ้นวอจะเหมาะกับนางมากกว่าคำว่ามาดามร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเบิ่งจากสภาพแล้วนางบ่แมนได้รับเงินจากรัฐบาลมีสมบัติมากมายอยู่ที่เมืองไทยว่าซั่นนางว่า มาดามร้อยเปอร์เซ็นต์นางสถาปนาเจ้าของเรียบร้อยแต่ว่าเท่าที่เบิ่งบ่แม่นนะคะ ดิฉันขอเรียกคุณว่าคางคกขึ้นวอดีกว่าบ่แม่นมาดามเจ้าบ่แม่นมาดามอันนั้นมันเป็นความเพ้อฝันนะคะมันเป็นความปรารถนาความเพ้อฝันของเจ้าแต่ว่าเจ้าบ่สามารถเป็นได้ เบิ่งจากทัศนคติเบิ่งจากสภาพอีหยังของเจ้าแล้วโปรไฟล์เจ้าแล้วเนี่ย เจ้าเพ้อนะคะเพ้อเจ้อเจ้าฝันนะคะในกรณีที่พี่ลินเว้านะคะเรื่อง อ่าเรื่องการทำงานในต่างประเทศเนาะในกรณีที่พี่ลินเว้านั่นคือนะคะพี่ลินบ่ได้ หมายถึงคนที่บ่สามารถทำงานได้นะคะเพราะว่ามีหลายคอมเมนต์คือกันที่มาคอมเมนต์ที่เกิดความบ่พอใจในกรณีที่พี่ลินบอกว่า อ่าเพิ่นบ่เฮ็ดงานก็เหมือนเพราะว่าอยู่ไปวันๆคือเหมือนแบบชีวิตไร้คุณภาพอันนี้ในกรณีแบบนี้นะคะในกรณีนี้พี่ลินบ่ได้หมายถึงคนที่ไม่สามารถทำงานได้คนที่สุขภาพบ่แข็งแรงอันนี้มันเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้พี่ลินบ่ได้ว่านะคะก็คือมันก็มีคือกันนะคะบ่มาบ่ว่าคนไทยบ่ว่าฝรั่งเขาก็มีคือกันบางคนนะคะเขาอู้เฟ้อหรือคนที่แบบว่าอ่า ไอ้คนทุพพลภาพคนพิการ คนมีปัญหากับเรื่องสุขภาพมีคือกันเขาก็บ่ได้เฮ็ดงานคือกันแต่ว่าอันนี้เขาก็มีเงินจากรัฐบาลช่วยเหลือจากรัฐบาลตลอดชีพก็มีที่ประเทศนอร์เวย์เขาเรียกว่าอู้เฟ้อนะคะอันนี้พี่ลินบ่ได้พูดถึงในกรณีนั้นถ้าคนที่มีความคิดนะคะแต่คนที่แยกแยะนะคะจะจะเข้าใจจะเข้าใจจะตีความหมายของพี่ลินออกว่าพี่ลินหมายถึงจังใดนะคะคนทุกคนเขาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเหตุผลมันเป็นจังใดบ่แม่นพี่ลินมานั่งเว้าแล้วหมายถึงว่าเออป่วยสิตายเป็นโรคเป็นหยังกะบ่เฮ็ดงานก็หมายถึงคุณไม่มีคุณภาพ พี่ลินไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นคุณต้องแยกแยะให้ออกทุกชีวิตมันย่อมมีเหตุผลอันนี้เข้าเข้าใจกันอยู่แล้วว่าคุณสุขภาพไม่ดีคุณทำงานไม่ได้คุณป่วยคุณทำงานไม่ได้แน่นอนอันนี้บ่มีไผว่าคุณแน่นอนคุณต้องแยกแยะคำพูดคุณต้องแยกแยะสถานการณ์ให้ออกคุณต้องรู้จักคิดเป็นพิจารณาเป็นพิจารณาเป็นนะคะแล้วในกรณีอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เขามีลูกหลายๆมีลูกเยอะๆมีลูกน้อยต้องเลี้ยงลูกอันนี้ก็เข้าใจกันคือบางคนบ่บ่บ่อยากไปจ้างคนมาเลี้ยงหรือว่าโน่นนั่นนี่อยากเลี้ยงเองอันนี้ก็เข้าใจอันนี้มันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ในกรณีที่พี่ลินเว้าถึงคือคนที่บ่ได้เฮ็ดอีหยังไปอยู่เฉยๆบ่มีภาระอีหยังที่ต้องรับผิดชอบบ่เฮ็ดหยังแต่บ่อยากทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถึงคนสิมีลูกนะคะอันนี้พี่ลินจะเว้าในกรณีถึงฝรั่งนะคะถึงเขาจะมีลูกเขาก็เฮ็ดงานคือเก่านะเท่าที่พี่ลินเห็นนะคะพอเขาตั้งท้องปุ๊บเขาทำงานไปถึงช่วงที่เขาลาคลอดเขามีเวลาเขามีกฎหมายเขามีเวลาในการลาคลอดของเขาอยู่แล้วนะคะเขาลาคลอดปุ๊บเขาไปคลอดเขาดูแลลูกแล้วในช่วงที่เขาลาคลอดคือเขาก็มีเงินจากรัฐบาลช่วยเหลืออยู่แล้วพอครบกำหนดปุ๊บ เขาก็กลับมาเฮ็ดงานคือเก่า ส่วนลูกของเขา เขาก็ส่งเขาโรงเรียน เขาก็ส่งเขาบ้านหนาหาเกณฑ์หรือโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเด็กน้อย คือหลังจากนั้นเขากลับมาเฮ็ดงาน เขาก็กลับมาทำงาน ไอ้ส่วนตรงเนี้ยรัฐบาลเขา support อยู่แล้วมันบ่มีปัญหานะคะ คือถ้าคนอยากทำงานอีหลีเขาทำได้ เพราะว่าเขามีโรงเรียนอนุบาลรองรับ ก่อนไปเฮ็ดงาน เอาลูกไปส่งไปโรงเรียน เลิกงานมารับลูก มันบ่มีปัญหาสำหรับฝรั่ง แต่ว่าพี่ลินบ่รู้ว่ามันมีปัญหาสำหรับคนไทยหรือเปล่า อันนี้พี่ลินบ่รู้คือกันนะคะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ว่าไผพี่ลินมาเว้าแบบนี้ คือพี่ลินก็บ่ได้ว่าไผก็แล้วแต่อยากเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ ถ้าพี่ลินที่พี่ลินมาเว้าพี่ลินมายกตัวอย่างแค่ มันมีความแตกต่างกันแบบใดแค่นั้นเองนะคะ ในในมื้อนี้มันอาจจะใช่สามีเฮาดูแลดีฮักเฮาหลงเฮาแต่ต่อไปในอนาคต อะไรจะเกิดขึ้น มันบ่มีไผรู้ดอกนะคะ คิดกันเอาก็แล้วกันพี่ลินก็มาบอกให้ฟังซ้ำนี่นะคะแต่พี่ลินก็ขอยืนยันนะคะว่าพี่ลินบ่ได้ไปเหยียดไผหรือว่าบ่เคยไปคิดดูถูกไผนะคะพี่ลินเอามาเว้าพี่ลินเอามายกตัวอย่างในกรณีที่ในสิ่งที่พี่ลินเห็นนะคะในสิ่งที่พี่ลินอ่ามีประสบการณ์ในสิ่งที่พี่ลินเจอมานะคะ คนที่บอกว่าในต่างประเทศมันบ่มีไผมาดูถูกไผดอกเรื่องการทำงานนะคะ คิดไหมนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เคยออกมาอยู่ในโลกภายนอกเลย คุณไม่ได้ออกมาสังคมฝรั่งเลย คุณไม่ได้มาคลุกคลีกับฝรั่งเลย คุณอยู่แต่บ้าน อยู่กับลูก อยู่กับผัว เจ้าบ่ฮู้ดอกว่าสังคมภายนอกเขาคิดแบบใด แต่ก็ดีค่ะอยู่แบบนั้นก็บ่ต้องไปยุ่งเหยิงกับไผอันนี้ก็ดีเป็นเป็นชีวิตที่แบบว่าเป็น family เป็นแบบอยู่แบบบ่ต้องสนใจโลก อันนี้ก็ดีคือกันนะคะแต่ก็ถ้ามั่นใจในสามีตัวเอง ว่าจะอยู่แบบนั้นนิรันดร์กาลอันนี้ก็มันก็ดีคือกันนะคะถ้ามีสามีแบบนั้นก็เลิศนะคะนั่นล่ะจังใดก็พี่ลินก็ขอยืนยันว่าพี่ลินบ่เคยมาเหยียดไผบ่เคยดูถูกไผก็คือมาเล่าสู่กันฟัง